สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อาจารย์ภาสกรละกัด ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะในนามของตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชยันศิริมาศนะคะวันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้พวกเรานะคะทั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาแล้วก็วิทยาลัยมาเป็นตัวแทนในการเข้าชม Peace Concert ในวันนี้นะคะรู้สึก ประทับใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะก็ตรงกับชื่อคอนเสิร์ตเลยนะคะพวกเรามีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็ อยากให้มีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะคะมาให้พวกเราได้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะแบบนี้ขอบคุณ ผู้จัดทุกท่านเลยขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยนะคะที่ จัดสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะมีความสุขไหมลูก นะคะก็ happy มากๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมมีการแสดง stage ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับการแสดงที่ชอบเป็นพิเศษจริงๆแล้วก็มีความประทับใจกับทุกชุดเนาะเพราะแต่ละชุดเนี่ยเขาก็จะมีความ เขาเรียกอะไรนะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปนะฮะเราก็จะ ได้เสพถึง สุนทรียะทางอารมณ์ของในแต่ละการแสดงอย่างเงี้ยค่ะสวยงามไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นละครเวทีนะคะแล้วก็ตอนที่ประสานเสียงอย่างเงี้ยค่ะมันดูแบบว่าโอ้ย เซอร์ไพรส์มากๆนะฮะแล้วก็เก่งมากๆทุกคนเลยพร้อมกับทีมของแสงสีเสียงนะคะก็ทำให้เรานั่งดูก็แปลกนะคนเราจริงๆนั่งดูเพลงแบบน่าจะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ช่วงที่เพลงยาวๆต่อเนื่องกันเรามีความรู้สึกเอ้าจบแล้วเหรอแป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาบอกว่า เวลาของความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้อยากให้ยาวกว่านี้เรื่อยๆเลยก็จึงประทับใจทุกชุดการแสดงเลยชื่นชมนักแสดงทุกคนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ